กำลังขึ้นรื้ออยู่นะครับผม ปลาไหลอยู่ด้านล่างช่วยเก็บนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในเช้านี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ นะครับในช่วงเช้าๆนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็เตรียมพร้อมนะครับ เราจะรื้อนะครับ รื้อของ ยุ้งเก่านะครับที่ เรามาอาศัยเพิงพักพิงที่นี่นะครับ รื้อออกเพื่อเราจะทำกันศาสตร์กันนะครับ จะทำกันศาสตร์นะครับ ให้กับบ้านพังขันเงินของเรานะครับ ช่วงเช้าก็จะรื้อออกนะครับ ก็จะเอามาตั้งที่นี่นะฮะที่เดิม ที่เดิมอยู่ตรงนี้เราก็จะย้ายมาอยู่ นะครับถัดมานะครับอยู่ในที่ของคุณพ่อนะฮะ เราจะถัดมาตรงนี้นะครับผม ตรงที่กองดินไว้นะฮะ เราจะมาทำที่นี่ ตรงนี้เราก็จะทำกันศาสตร์ให้แม่ขันนะครับ ทำกันศาสตร์บ้านแม่ขันเราจะเอาลงมานะครับ ต้องขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนะครับในช่องพังขันเงินของเรา คุณพ่อกำลังขึ้นรื้ออยู่นะครับผมปลาไหลอยู่ด้านล่างช่วยเก็บนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในเช้านี้นะครับผม คนที่เก็บของออกมา เก็บเก็บของออก เก็บเอาออกมาไว้ทางในนี่ ช่วงเช้าเราก็จะเก็บของออกให้หมดนะครับ เราจะรื้อแล้วก็จะมาทำที่ เพิงพักพิงไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยจะทำกันศาสตร์กันนะครับผม ว่าตรงนี้นะครับก็จะเกะกะนะครับการทำกันศาสตร์ของเรานะครับเกะกะบ้านพังขันเงินเราก็จะรื้อตรงนี้ออกแล้วก็จะทำ ที่ใหม่นะครับหรือมาทำที่ใหม่กันนะครับ เตรียมความพร้อมที่จะทำ กันศาสตร์นะครับ นี่ก็เริ่มเก็บของกันไปเรื่อยๆนะครับผม ของเยอะมากนะครับ ของคุณตานะครับ ก็มีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ อุปกรณ์การทำนา เครื่องครัวของเราก็มีนะครับ เครื่องครัวของแม่ควานนะครับ เราจะมานอนเฝ้าที่นี่แล้วก็เอาเครื่องครัวมาทำกับข้าวกินกันที่นี่นะครับไม่ได้นอนในบ้านนะครับผม นี่ก็ต่อไปก็จะทำกันศาสตร์เสร็จก็จะเริ่ม ต่อ ที่นอนของแม่ควานแล้วก็ควานหลายนะครับ จะทำ ห้องนอนนะครับเพื่อจะมาเฝ้าแม่ขันแล้วก็ลูกพายนะครับผม จะมาเฝ้ากันที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะทำกันศาสตร์ไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า จะเสร็จอีกนานเท่าไหร่นะครับจะเสร็จนะครับผม ก็ ตอนนี้นะครับควานหลายก็ได้ทำอ่าได้ไปซื้อนะครับ ที่เราเตรียมมาไว้ก็คือเสานะครับ นี่ครับ ควานหลายไปเอาเสามาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเริ่มทำในเร็ววันนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมเพราะว่า เราจะทำ ที่เพิงพักพิงนะครับของที่เก็บของของคุณตาไว้ก่อนนะครับ เราจะทำที่เก็บของของคุณตาไว้ก่อนครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาแม่ขันกับลูกมงคลน้อยออกไปล่ามข้างนอกนะครับผม วันนี้ก็ต้องเข้าร่ม เข้าป่าก่อนนะครับวันนี้
ถือแก้วไม่แม่ได้ แม่นั่น แม่เหลือเขียวเนี่ยนะมัน
ก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผมที่ เข้ามาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องพังขันเงินด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจเราจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้คุณแม่คุณพ่อได้ดูกันนะครับ เราจะเริ่มแล้วนะครับ บ้านแม่ขันก็ ยังอีกเยอะนะครับผมกว่าจะเสร็จนะครับ อีกหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับผม หรือตรงนี้ออกเสร็จก็จะทำ บ้านให้แม่ขันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม เก็บข้าวเก็บของ เอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ ยัง ยังไม่ทันเสร็จนะครับวันนี้ก็กะว่าจะเอาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หรือเสร็จก็คุณพ่อจะทำเลยหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับเราก็คิดว่าจะทำต่อเลยนะครับ หรือเสร็จเราก็จะทำต่อ นี่ครับตรงที่เราจะทำนะครับ คุณพ่อท่านจะทำตรงนี้นะครับแต่ไม่ถมดินขึ้นเยอะนะครับ คุณพ่อบอกว่าจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ แค่ได้มีที่เก็บของไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวควานหลายก็จะอัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมเรื่อง กิจกรรมนะครับ บ้านแม่ขันเงินของเรานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะครับผม ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอชมคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe อย่าลืมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนนะครับเวลาควานหลายมีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ